จะคุยกันวันนี้ หนีไม่พ้นเลยกำลังเป็นประเด็นดังเพราะเมื่อวานผมก็เตือนแล้วผมเตือนแล้วเตือนอีกนะครับบอกว่าเฮ้ยชัยพล อะไรที่คุณเงียบได้คุณเงียบอะไรที่มันไม่จำเป็นต้องพูดคุณก็อย่าไปพูดเลยฮะยิ่งพูดก็ยิ่งเข้าตัวแล้วอะไรเก็บทรงไม่อยู่เก็บอาการไม่ไหวของออกของขึ้นเจ้าที่เขาแรงนะไปแต่งเพลงล้อเลียนใครก็ไม่รู้นะแต่ว่าฟังดูก็รู้ว่าใคร นะฟังดูก็รู้ว่าใครนั่นนี่ก็หาเรื่องหาราวปากพาจนนะครับก็เมื่อวานก็ยังอุตส่าห์เตือนว่าเนี่ยเก็บปากไว้แดกข้าวไม่ใช่แดกขี้นะครับไม่ต้องมาโชว์ฟันเหลืองหรอกเพราะรู้ว่าทุกวันนี้อะไรอาบน้ำแร่แช่น้ำนมอมน้ำเหลืองก็ฟันเหลืองอ๋อยเลยอะจุกรู นะ อย่าไปพูดถึงเขาเราอยู่เฉยๆนะครับและนี่อะไรก็บอกว่านี่ตำรวจรอบหน้าถ้าจะมาค้นมาเค้นนี่นะครับเดี๋ยวจะต้องไปปรึกษาคนที่รู้จักกฎหมายว่ายังไงนะครับถ้าเขาให้เข้าก็เข้าไม่เข้าแล้วก็คงค้างไว้ก่อนนะครับไม่ใช่จ่ายค่าเน็ตไม่ครบเน็ตค้างไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ นะ ไม่ขำกันเลยเหรอ <laughs> จกรูนะครับก็เป็นแบบนี้ นะครับและที่สำคัญที่สุดเนี่ยลุงทำอะไรก็ได้นะชัยพลคุณทำอะไรก็ได้ขอให้มันอยู่ภายใต้กรอบกติกานะครับกฎหมายบ้านเมือง นะไม่ใช่อะไรก็จะไปโทรหาคนนู้นโทรหาคนนี้แล้วโทรแต่ละครั้งเนี่ยไม่ได้อะไรกลับมาเลยนอกจากคดี จริงๆ ไม่ได้มีอะไรเลยแล้วอย่าไปคิดนะเล่นแร่แปรธาตุดัดแปลงวลีไม่ได้พูดถึงใครไม่ได้หมายถึงคนนั้นคนนี้คุณรู้เปล่า มันมีอดีตทนายความคนหนึ่งเนี่ยนะผมจะบอกให้นะไอ้นี่ก็อยู่ไม่สุข เนี่ยวันสองวันนี่ก็ไปยุเที่ยวแจ้งให้คนเขาแจ้งฟ้องนู่นฟ้องนี่เนี่ยอยู่ไม่สุขตัวเองดีขนาดไหนเนี่ยนะถูกเขายึดใบอนุญาตประกอบวิชาชีพเนี่ย นะแล้วจะเที่ยวขาแข้งก็ไม่ค่อยมีแรงเดินไปที่ไหนก็ล้มโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็ไปล้มที่ไหนชอบไปล้มตามสถานที่ราชการ ยิ่งสถานีตำรวจเนี่ยโคตรชอบไปตัวล้มเลยล้มแล้วก็โอ๊ยโอ๊ยกูหายใจไม่ออกสงสารกูด้วยโอ๊ยนะ เนี่ยไปฟังคนประเภทนี้แล้วสุดท้ายเป็นไงก็ได้คดี ผมมีเรื่องราวเรื่องหนึ่งที่อยากจะบอกก่อนที่จะเข้าเรื่องกกอกนี่นะครับ วันนี้อย่างที่ผมรับปากกับพี่น้องประชาชนใน FC ของผมว่าผมได้เดินทางไปแจ้งความดำเนินคดีนะครับกับอดีตนะครับนักกฎหมายคนดัง นะอดีตนักกฎหมายคนดังวันนี้ผมได้แจ้งความดำเนินคดีฐานหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับไอ้นี่นาบางกลัวเป็นข่าว แรงจะเดินก็ไม่มีนะจะเดินทีจะจามทีจะหายใจทีก็โอ้โหเกือบตายแล้วนี่ผมไปแจ้งความที่สถานีตำรวจด้วยผมเป็นห่วงผมบอกพนักงานสอบสวนไงรู้ไหมเพราะบอกถ้าท่านมาถึงแล้วเนี่ยกรุณาเช็ดพื้นให้เรียบร้อยดูแลอย่าให้เปลือกกล้วยมันมีหลงเหลือเดี๋ยวประเดี๋ยวท่านเดินมาจะหัวทิ่มหัวตามแล้วก็ร้องโอ้ยโอ้ย กูหายใจไม่ออกกูหายใจไม่ออกนะ ไอ้เฮียนี่โดนผมแล้วนะครับนะโดนผมเรียบร้อยแล้วนะผมอยากเหลือเกินนะซัดกับไอ้คนดังๆแล้วไอ้ดังแบบประเภทเถื่อนๆเนี่ยผมโคตรชอบเลย นะมึงเล่นกับกูเนี่ยมึงรู้จักกูน้อยไปนะครับ นะงานนี้ไม่มีนะครับประเภทที่ว่าจะชักตีนหนีไม่มีนะครับกากูก็เตะเขายอดหน้ากูก็รอท่าหักวงไอ้ลามึงเนี่ยแหละครับ นี่เห็นไหม FC กูส่งเสียงแล้วเห็นไหม ก็ว่าไป เสร็จแล้วทีนี้เนี่ยผมอยากจะแนะนำคุณชัยพลเนี่ยบอกคุณพอเถอะคุณไปฟังคนพวกนี้เนี่ยนะคุณไม่แต่คดีเข้าคดีเข้ายกตัวอย่างไอ้ทนายไอ้อดีตทนายความบางคนที่ผมไปแจ้งความนะครับดำเนินคดีมันวันนี้เนี่ยไอ้นี่ก็เที่ยวยุส่งเขาเรื่อยนะครับนะอยากจะเกาะกระแสอยากจะมีรายได้อยากจะมีเงินมีทองหรือเปล่านี่ผมไม่ทราบแต่ก็เที่ยวยุคนนู้นยุคนนี้นะฟ้องเขาไปเรื่อยสุดท้ายพอฟ้องกันเสร็จปุ๊บแม่งชิ่งหนีเด้งเชือกเลย เด้งเชือกเลยทำให้คู่ความทำให้คนที่เขาแจ้งนะเขาเชื่อมึงเป็นไง เนี่ย นะครับยืนอย่างโดดเดี่ยวเดียวดายนะบนยอดเขาโงรังกังนะเป็นยังไงครับทิ้งนี่ไปถามตาแผนดูเนี่ยตาแผน นะครับก็ถูกยุให้ฟ้องถูกยุให้อะไรไปฟ้องดำเนินคดีกับนายตำรวจชั้นนายพลไอ้เหี้ยดีเขาไม่เอาเรื่อง ดีว่าตาแผนก็ไปยกมือไหว้กราบขอโทษขอขมาแล้วก็รับสารภาพว่าไอ้ที่ต้องมาแจ้งนี่เพราะโดนคนเสี้ยม พอมันเสี้ยมเสร็จมันทิ้งผมเลยนี่ยังมีคนดังเป็นผู้หญิงอีกคนหนึ่งผมไม่อยากเอ่ยชื่อนะคนนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นน้องสาวคนที่ว่าเราก็รักนับถือกันนะครับคนนี้เขาก็โดนหลอกให้ไปยุแจ้งความนายพลเหมือนกันพอเขาหลงเชื่อไปแจ้งเสร็จปุ๊บแม่งทิ้งเขาเลยเด้งเชือกหนีเลยนะเขาต้องไปขอโทษนะครับไปขอขมาลาโทษกับผู้หลักผู้ใหญ่กันไปนะสุดท้ายผู้ใหญ่ใจดีเขาก็ไม่ดำเนินคดีไงมันก็เป็นแบบนี้ฉะนั้นนะครับตาพลเชื่อผมเถอะอยู่เฉยๆนะฮะอยากจะไลฟ์สด YouTube ตัวเองอยากจะทำอะไรก็ทำได้มันก็ไม่ได้มีปัญหานี่ไปแต่งเพลงเยาะเย้ยถากถางเขาแทนที่คดีคุณเนี่ยนะเขาอาจจะแม่ตาปานีปล่อยไหลไปตามสเต็ปอะไรเงี้ย บางทีพนักงานสอบสวนอาจจะลืมดำเนินการให้นะพอเขารอใกล้ๆหมดยุความเป็นไงครับคุณไปแต่งเพลงล้อเลียนเขาเนี่ยเดี๋ยวประเดี๋ยวเขาก็จี้เลยทีนี้บอกเป็นไงพนักงานสอบสวนทำยังเหรอไปลงทะเบียนยัง เป็นไงทุกวันนี้เป็นไงต่อไปถ้าใครไม่ทำแล้วใครจะทำล่ะก็ไม่มีใครทำไงก็ผมก็ยังไม่ทำเลยจุกรู จุกรูนะครับ เป็นแบบนี้ วันๆก็หาแต่เรื่องถ้าอาหารชนิดไหนนะที่ตะพลแดกหาเข้าไปนะ ที่แดกเข้าไปแล้วอาหารมันเกิดกำเริบมันเป็นพิษเป็นหาเหวอะไรก็เลิกแดกซะหันไปแดกก๋วยเตี๋ยวบะหมี่หมูแดงก๋วยเตี๋ยวต้มยำอะไรพวกเนี้ยมันเผื่อบางทีแดกเข้าไปแล้วสติมันจะมามันจะนึกได้ไงว่ากูสมควรพูดไหมหรือไม่สมควรพูดมึงจะหาเรื่องกันทำไมอีกอะจริงไหม และนี่เป็นยังไงอะไปแต่งเพลงเสร็จไม่ว่าไปขู่ ในเพลงมีขู่ด้วย แล้วสิ่งที่ผมกลัวมากที่สุดเลยนะผมกลัวมากที่สุดคืออะไรรู้ไหม แกไปพูดอยู่คำคำนึงแกบอกว่าใครรังแกกูเนี่ยมึงเตรียมตาย มึงเตรียมตาย เด็กเล็กก็ไม่เว้นโอ้โหเหี้ยมันพากูไม่นึกถึงไปนึกถึงคดีที่มึงกำลังจะโดนอยู่เนี่ย อ้าวไอสัตว์กดผิด <laughs> กดผิด นะ คุณบอกเด็กเล็กเด็กแดงก็ไม่เว้นนะถ้าที่ฟังที่คุณพูดนะ เด็กเล็กเด็กแดงก็ไม่เว้นนะผู้ใหญ่ก็ไม่เว้นมึงต้องตายตามกรรมที่มึงทำกับกูไว้ใครทำให้กูอับอายกูจะต้องเอามึงถึงตายโอ้โหฟังแล้วไอ้เหี้ยพวกนี้มึงเอามาปืนกับกูเลยไปไอ้สัตว์ไปยิงแม่งทิ้งเลยไอ้ใครที่มึงอยากฆ่านะไอ้สัตว์ มึงอยากฆ่าใครมาเบิกปืนที่กูนี่สัตว์แล้วเวลายิงเขาเสร็จนี่อย่าหวังดีเอาปืนมาคืนกูนะไอ้เหี้ยโยนทิ้งไหนก็โยนไปจะกู นะครับโอ้โหไม่ไหวอ่ะ ไม่ไหวนะ แกก็เป็นผู้ใหญ่แล้วแกก็โตแล้วไอ้เหี้ยลูกเมียก็มีไอ้สัตว์ลูกก็เรียนหนังสือกี่ปีกี่ปีแล้วอ่ะ ก็ยังอุตส่าห์อะไรยังอุตส่าห์ไปเที่ยวท้าทายเขาเนี่ยปากไม่เขาเรียกปากพาจน นะขู่นี่คุณขู่ผู้ใหญ่ผมยังกลัวยังไม่กล้าคิดที่จะอะไรกับคุณเลยนี่คุณไปพูดถึงนะเด็กๆคุณก็จะเอาเขาด้วยมันก็พานทำให้ผมเนี่ยคิดไปว่าเอ๊ะแล้วที่สงสัยเขาสงสัยคุณเนี่ย นี่อันนี้คือคำที่เขาพูดกันนะที่มันเป็นข่าวว่าคุณฆ่าน้องชมพู่ อันเนี้ยผมไม่เคยเชื่อหรอกแต่ตอนนี้ผมเริ่มระแวงแล้วไอ้สัตว์แม่งพูดแล้วจะเอาเด็กก็ไม่เว้นเลย จะกรู จะกรู นะครับ อย่าไปพูดอย่างนั้นไอ้เหี้ยพูดอย่างมึงยิ่งพูดมันก็ยิ่งไงยิ่งทำให้สังคมเขาสงสัยโอ้โหแล้วเวลาสวดมนต์นะสวมชุดขาวสะอาดนะครับเหมือนกับผ่านการซักจากยี่ห้ออะไรวะสมัยก่อนเปาวุ้นจิ้นใช่ไหมใครเกิดทันเนี่ย โอ้โหแล้วก็สวดมนต์เอสาหังพันเตก็สวดกัน คือดูเป็นการเป็นงาน นะครับแต่ก็ดีถ้าลุงทำแบบนี้ทุกวันทุกวันไลฟ์สดเขาเห็นว่าลุงพลสวดมนต์ทุกวันทำจิตใจให้แจ่มใส อย่างนี้เนี่ยประชาชนก็อาจจะ เว้ยเฮ้ยเข้าถึงธรรมได้อย่างไร นะฮะแต่นี่ลุงเสือกไปแต่งเพลงล้อเลียนเขานะไปดูถูก ทางกายภาพของเขาว่าไอ้คนที่คุณร้องเพลงนะเส้นผมไม่มีไม่เคยมีเส้นผมนะทำให้ผมอับอายผมจะเอามันตายนะเด็กนะกูก็ไม่เว้นอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้สังคมก็คิดไปได้แล้วว่าโอ้โหเหี้ย แม่งสิ่งที่เขาคิดเนี่ยเขาจะเป็นจริงหรือเปล่าแต่กูไม่ยืนยันนะแต่ตอนนี้ลุงพลเนี่ยเขายังอะไรครับเขายังเป็นผู้บริสุทธิ์ประกอบกับเป็นผู้ต้องหาไปด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยจะพูดจะจาอะไรก็ขอทีเถอะถ้าแดกปลาร้าแดกแจ่วบองแดกเหี้ยอะไรนะไอ้พวกนี้เนี่ยเลิกแดกได้ก็เลิกแดกหันไปแดกก๋วยเตี๋ยวนะเชื่อกูจุกรู นะครับเชื่อกู ขอให้เชื่อกูสักวันหนึ่งและคนที่เชื่อกูไม่เคยติดคุกติดตารางหรอกเพราะกูนะกูพาเขาไปสวดมนต์พาไปทำความดีทำจิตอาสานะไม่ใช่แล้ว เป็นมนุษย์ปากเสียนะแล้วก็เที่ยวนะแล้วนี่ทั้งผัวทั้งเมียนะโอ้โหผัวตีกองใหญ่เมียก็ตีกองแท็กตามตะแลกแท็กชึงแท็กชึงเลย เพลงอะไรอ่ะมาจากไหนใครแต่งอ่ะโอ้โห คือผมบอกตรงๆฟังดูแล้วเนี่ยทุเรศ คือคุณเป็นผู้ใหญ่แล้วนะคุณทำอะไรก็ขอให้มันเป็นผู้ใหญ่หน่อย นะ คดีความคุณก็อธิบายความให้ไปบอกเฮ้ยผมยินดีนะตำรวจจะมาค้นบ้านผมจะมาเอาตัวผมไปเลยก็ได้นะผมอยากร้องเพลงแล้วผมระลึกถึงที่เก่าที่ผมเคยร้อง <laughs> นะที่กกตูมอ่ะผมอยากจะไปเปิดคอนเสิร์ตที่นั่น นะไอ้เหี้ยคนอะไรวะแม่งร้องเพลงหมาเงียบเลยไอ้สัตว์ปกติเที่ยงคืนตีหนึ่งนี่มึงแค่เงาเดินผ่านมาหมานี่เห่าทั้งโรงพักไอ้เหี้ยนี่แกแหกปากร้องเพลงแล้วเป็นเสียงแกเพราะนะ เฮ้ยจริงเสียงแกเพราะนะครับแกร้องเพลงจนหมาเงียบอ่ะเอาคิดดูแล้วกันไอ้เหี้ยกินเนตบุ๊กมึงต้องรีบมาทำข่าวเรื่องนี้เลยนะไอ้สัตว์ตีหนึ่งนี่ร้องเพลงเที่ยงคืนร้องเพลงนี่หมาทั้งโรงพักเงียบกริบ แม้กระทั่งหมายังหลงเสียงเพลงของลุงเขาเลยอ่ะนะครับไอ้อย่างเงี้ยควรจะไปออกอัลบั้ม นะควรจะไปออกอัลบั้มก็เคยถามแกก็บอกว่าลุง ออกอัลบั้มยังแกบอกออกแล้วออกมาเท่าไหร่ออกมาล้านแผ่น บอกโอ้โหขายดีไหมหมดเลย ขายหมดเลยเหรอเปล่า รถแม่งเลี้ยวตกคลองแม่งแผ่นจมน้ำหมดเลยจุ๊บ อันนี้ล้ออันนี้แซวแกเล่นแซวแกเล่นนะฮะอันนี้แกยังไม่ออกอัลบั้มก็แซวแกเล่นไปกลัวแกเครียดไม่ใช่อะไรหรอกวันก็คดีวันละคดีอ่ะ มีแต่วรรณคดีก็วอแหวนรอเรือหันสองตัวนะครับนอนเนนแล้วก็คอควายสระอีดอเด็กเขาเรียกว่าวันละคดีไอ้วรรณคดี แต่ของลุงแกเนี่ยไอ้เหี้ยวันละคดีเลยกูละเชื่อเลยนะฮะอ้าวก็ว่าไปนะลุงนะ อย่าไปเชื่ออะไรใครเขามากนะครับอย่าไปฟังอะไรใครเขาเยอะนะสิ่งสำคัญที่สุดคือลุงเนี่ยนะครับลุงพลเนี่ยบอกว่าผมไม่ใช่คนฆ่าน้องชมพู่ผมไม่รู้จักไม่เคยพาไปไม่เคยพาไปไหน ลุงก็ทำตัวสบายๆนะครับทำตัวสบายๆพูดจาให้อยู่กับร่องกับรอยนี่อะไรฮะลุงแกก็เคยให้สัมภาษณ์บอก การพูดความจริงไม่จำเป็นต้องเหมือนกันทุกวันกูนี่งงเลยนะครับ การพูดความจริงไม่ต้องเป็นเหมือนกันทุกวันก็ได้จุกรูไอ้เหี้ย นะครับกูนี่งงตามลุงไปเลยนะครับก็ว่ากันไปนะฮะ สวัสดีนะครับพี่ใหญ่ผมเพิ่งสวดมนต์เสร็จนะ ก็ฝากกันนิดนึงนะครับยิ่งลุงไปพูดอย่างนี้เนี่ยมันจะพานอะไรรู้ไหมมันจะพานให้ลุงเนี่ยถูกแซะเพิ่มไปเรื่อยๆแล้วคดีจะตามมาแต่สิ่งหนึ่งที่ FC ไม่ควรลืมนะไอ้คดีน้องชมพู่เนี่ย FC ไม่ควรลืมตรงไหนเลย มันมีคนอยู่คนหนึ่งเว้ย ผมจะเล่าให้ฟังสั้นๆผมเปิดเยอะไม่ได้มันมีคนอยู่คนหนึ่ง คนคนนี้ก็อยู่ในเครือญาตินี่แหละ คนคนนี้ถูกพูดถึงแค่ครั้งเดียว ลองไปไล่ไทม์ไลน์ดูนะ มีคนเขาบอกผมมาเขาบอกคนคนนี้มีการพูดถึงแค่ครั้งเดียวเอง แล้วหลังจากนั้นคนคนนี้ฉลาดมากเงียบกริบเลยเงียบกริบเลยเงียบจนเป็นแบบเนี้ย <laughs> จุกรู้ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วเป็นยังไงฮะ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนก็ลืมคนนี้ไปหมดลืมไปเลย เหมือนกับถูกลบรายชื่อออกจากสารระบบ ปรากฏว่า มีข่าวแว่วๆมานะครับว่าบุคคลคนนี้นะครับ นะยังอยู่ในช่วงที่ตกเป็นผู้สงสัยอยู่ผู้ต้องสงสัยอยู่ ผมคาดการเอาเองนะอันนี้ผมคิดของผมเองนะเผลอๆคนนี้น่าจะโดนหมายจับตอนหลัง น่าจะโดนหมายจับตอนหลังการโดนหมายจับตอนหลังหมายความว่าน่าจะมีการซัดทอดคุณเชื่อผมสิตำรวจเขาไม่โง่หรอกนะนี่กูพูดอะไรไปเนี่ย เอาคนผิดอีก <laughs> ลองตามดูให้ดีนะผมจะบอกให้ วันนี้ตำรวจเขาเก่งนะเขาสับขาหลอกนะเหมือนกับคดีที่ผม ไปดำเนินการกับนักจุดธูปคนดังนะครับหลายสถานีหลายช่องเขาก็ถามทำไมจุดธูปผิดทำไมจุดธูปผิดทำไมคุณพูดแต่เรื่องจุดธูปจุดธูปไม่ผิดไม่ใช่เหรอ จริงๆผมก็สับขาหลอกผู้สื่อข่าวแล้วผมก็ยังไม่อยากให้รู้ไง นะครับเพราะเกิดว่าผมไปพูดก่อนไปอะไรก่อนเนี่ยนะครับเดี๋ยวทางอะไรฮะ เดี๋ยวอีกฝั่งหนึ่งเขาก็อะไรเขาก็ไปลบหลักฐานไงแต่ว่าผมไม่พูดแต่ผมเก็บหลักฐานอย่างเดียวเลยสุดท้ายผมก็ไปยื่นต่ออธิบดีศาลอาญามีนบุรี นะครับแล้วก็เอาหลักฐานอีกส่วนหนึ่งก็ไปอะไรครับไป กล่าวโทษนะครับให้พนักงานสอบสวนดำเนินคดีมันก็มีอยู่เท่านี้เองนะครับ นี่ขนาดไม่เปิดอะไรเยอะนะยังมีคนอ้างตัวเป็นผู้กำกับเลย เป็นผู้กำกับอยู่สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองแต่อยู่กองกำกับการไหนไม่ทราบ อยู่กองกำกับการไหนไม่ทราบ แต่เขาโทรไปหาผู้กำกับสน.สุทธิสารได้เขาโทรไปหาพนักงานสอบสวนได้วันนี้ผม เมื่อวานก่อนผมก็ไปโรงพักไอ้เหี้ยพักนี้แม่งกูแม่งไอ้เหี้ยเหมือนกับโรงพักแม่งเป็นบ้านกูเลยอ่ะ นะไปแม่งทุกวันไอ้เหี้ยเอ้ยแต่ว่าเวลาไปผมปลอดภัยนะผมจะตามองพื้นก่อนว่าตรงไหนแม่งมีเปลือกกล้วยไหมถ้ามีเปลือกกล้วยผมก็จะเดินอ้อม <laughs> เดินอ้อมไปนะครับไม่เดินไปเหยียบแล้วครับเหยียบแล้วแม่งก็ลื่นล้มทิ่มเข้าไปมันไงโอ้ยโอ้ยหายใจไม่ออก <laughs> ตุกรูนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วเป็นยังไงฮะก็ ผมก็ไปนะครับสอบถามความคืบหน้าจากกรณีที่ผมยื่นหลักฐานเพิ่มเติมเข้าไปว่าผมสงสัยบุคคลเนี้ยจะมีส่วนเกี่ยวข้อง นะครับให้พนักงานสอบสวนช่วยพิจารณาหน่อยปรากฏว่า เมื่อวานไปนะครับเมื่อวานนั้นไปยื่นหลักฐานเพิ่มเติมปรากฏว่าวันนี้ผมก็ไปแจ้งความดำเนินคดีกับไออดีตทนายความนะฮะ และคนหนึ่งก็แล้วกันนะครับ นะก็เลยถือโอกาสสอบถามเรื่องนี้ว่าพนักงานสอบสวนได้ดำเนินการไปถึงไหนแล้ว นะคุณอย่ากลัวนะครับในสิ่งที่มันมองไม่เห็นจงกลัวในสิ่งที่มองเห็นท่านก็บอกว่าผมปฏิบัติตามหน้าที่ใครมาบังคับผมก็ไม่ได้เพราะผมไม่อยากเสี่ยง เพราะคดีพวกนี้มัน มีผมเป็นคนตามอยู่นะฮะยังไงก็ต้องแจ้งให้ผมทราบตลอดปรากฏว่านะครับ เหลือบไปเห็นบนโต๊ะนะมีการออกหมายเรียกเรียบร้อยแล้วนะครับคนใกล้ชิดของนักจุดธูปคนดังวันนี้ก็โดนไปอีกหนึ่งหมายนะครับดังนั้นจะเข้ามากรุงเทพเมื่อวันที่เท่าไหร่อะไรยังไงผมไม่ได้ถามต่อนะครับไม่ได้ถามต่อก็คือแล้วก็แล้วไปนะครับถือว่าพนักงานสอบสวนก็ทำหน้าที่ของท่านไปแล้วนะครับแล้วก็วันนี้ก็เลยถือโอกาสเดินทางไปแจ้งความดำเนินคดีกับอดีตนักกฎหมายนะครับคนหนึ่งนะที่เสือกมายืนยันข้อเท็จจริงหมดเลยไอ้เหี้ยแล้วเป็นนักกฎหมายแล้วเป็นครูบาอาจารย์ด้วยนะไอ้สัตว์สอนกฎหมายด้วยแต่ไอ้เหี้ยไปนะ เสือกไปยืนยันข้อเท็จจริงนะครับมากล่าวหาผมเนี่ยว่าเป็นคนนู้นเป็นคนนี้นะเป็นเจ้าของเพจนั้นเพจนี้โอ้โหยืนยันหมดเลยแล้วที่สำคัญแม่งเสือกบอกเป็น FC ผมด้วยติดตามผมมานานโอ้ยขอบคุณสาธุสาธุนะงานนี้นะครับไม่มีชักตีนหนีมึงนะจะมากราบเนี่ยกราบได้แต่กูบอกก่อนเลยนะกูเตะเขายอดหน้าแล้วกูจะรอท่าหักวงอายาลามึงมาสวนกูนี่นะครับ